สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ ขออนุญาตนะครับ ถ่ายคลิป อ่ารถเอาติดนะครับ ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้นะครับผม เครื่องยนต์ดูโอนะครับ คันนี้เป็นเครื่องพันหกนะครับผมรุ่นตัว G นะครับผม ระบบดิสสี่ล้อนะครับผมถุงลมนิรภัยคู่นะครับผม คันนี้นะครับเป็นรถหน้าตานะครับผม ท้ายเดิมหน้าเดิมนะครับผมไม่มีชนไม่มีสะกิดไม่มีคว่ำนะครับผม สีขาวนะครับ คันนี้นะครับผมไม่มีอุบัติเหตุไม่มีน้ำท่วมนะครับพี่น้องวันนี้ผมขออนุญาตเฮ็ดคลิปนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับผม ท่านใดชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับรถทดอ่ารถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผม กลับมาเบิ่งนะครับ พิกัดก็อยู่บ้านแต้ตำบลถาดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม บรรยากาศเศร้าๆนะครับ คอนโซลนะครับเดิมๆเลยนะพี่น้องนะคันนี้นะครับผม แสงแดดอาจจะส่องนิดนึงนะครับเด้อ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง โอ้อากาศลมแห้งครับเย็นเย็นคักอีหลีพี่น้องเย็นคัก นี่นะครับผม บอดี้ที่สวยนะพี่น้องนะครับผม ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับผม นะครับเกียร์ออโต้นะครับผมเครื่องพันหกรุ่นตัว G นะครับผมโคโรล่าอัลติสนะครับปีสองพันสิบสี่นะครับผม ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อนะครับผมมารบกวนเวลานะครับพี่น้องมานี่ขออนุญาตเฮ็ดคลิปก่อนสักนิดนึงนะครับผม เป็นสีขาวนะครับพี่น้องสีขาวนะครับ ครับมาเบิ่งรถได้อยู่บ้านแต้ตำบลธาตุนะครับผมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม วันนี้ลมแรงนะพี่น้องนะครับผม นะครับอากาศเย็นนะครับดูแลสุขภาพไปด้วยครับเด้อนะครับ คันนี้นะครับ ประวัติเดิมนะครับผมไปอ่าเคยเป็นแท็กซี่บนป้ายเนาะตอนนี้ มาเฮ็ดเป็นรถบ้านแล้วครับพี่น้องเป็นป้ายส่วนบุคคลเป็นรถบ้านแล้วนะครับผมคือหมายความว่าอดีตแต่ก่อนนะครับพี่น้อง เป็นรถปลดป้ายมาก่อนเพิ่นเฮ็ดอ่าเจ้าของเดิมเพิ่นเฮ็ดเป็นรถรับจ้างนะครับ วันนี้ นะครับ ผมก็ได้ไปซื้อกับอ่าจากเจ้าของเก่าเพิ่นมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นรถบ้านเป็นรถส่วนบุคคลแล้วครับผมโอนในทุกจังหวัดทั่วประเทศครับพี่น้องนะครับผมแต่มันก็จะมีติดขัดเรื่องจัดไฟแนนซ์นิดนึงนะครับพี่น้องอาจสิบ่ได้หลายนะครับผมจัดได้อยู่แต่อาจจะบ่ได้หลายนะครับผมอาจจะได้ประมาณหลักหมื่นนะครับพี่น้องนะครับ ก็พี่น้องท่านใดชื่นชอบนะครับผมก็โทรมาหาผมนะครับเนาะ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับผมศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกดูรถได้ที่บ้านแต้ ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้แท้โรงงานนะครับรุ่นนี้นะครับผม กะแต่ก่อนเพิ่นเคยติด ซี เอ็น จี มานะครับผมแต่เพิ่นถอดแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ แม่นสิติด แก๊สมาแบบใดกับบ่มีผลกับเครื่องยนต์นะครับผมนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมโตโยต้าเพิ่นออกแบบมาได้ดีเติบอยู่นะครับผม สำหรับพี่น้องที่มองหารถใส่ไว้กับบ้านปีใหม่นะครับ โทรมาหาผมได้นะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกคือเก่าครับผมเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้แหละครับพี่น้องนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ รถรับประกันเลยครับไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นี่นะครับ พี่น้องนี่ขออนุญาตเด้อครับมันหย่อนแสงนิดนึงนะครับผมอาจจะเฮ็ดคลิป เบิ่งบ่ค่อยสะดวกนะครับผม นะครับ นี่นะครับผม เบาะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเลยนะครับ เครื่องเดิมๆครับพี่น้องเครื่องนะครับเดิมเลยเพจอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ เป็นรถปีสองพันสิบสี่นะครับพี่น้องนี่นะครับตรงกับปีห้าเจ็ดนะครับคอนโซลนะครับจะมีถุงลมนิรภัยอยู่หมองนี้ลูกหนึ่งนะครับผมแล้วก็มองพวงมาลัยลูกหนึ่งนะครับทั้งหมดเป็นสองลูกนะครับ นี่นะพี่น้องเด้อนะครับผมสนใจครับมาเบิ่งเอาย้อนแสงนิดนึงผมกราบขอโทษขออภัยหลายนะครับ นะครับ กระจกหน้ากระจกกระจกหน้ากระจกหลังนะครับถ่ายเดิมหมดทุกอย่างนะครับโลโก้นะครับผมโตโยต้ายังอยู่ครบเด้อพี่น้องเด้อผมขออนุญาตย้อนแสงนิดนึงพี่พี่น้องสังเกตนะครับเนาะเห็น เห็นตัวหนังสือนะครับอยู่นะครับผมอันนี้คือบ้านหนานะพี่น้อง ตาไฟนะครับตาไฟกับเป็นตาไฟแท้นะครับผมจากศูนย์เลยนะครับผม ท่านใด มองหารถไฟนะครับผม การไปซื้อรถนะครับพี่น้องนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับผมก็คือให้มันมีเพจมองนี้นะครับพยายามเดิมๆไว้นะครับพี่น้องเด้อนะครับการซื้อรถนะครับพี่น้อง นะครับให้ความรู้นะครับพี่น้องนี่นะครับเป็น เพจหรือเป็นสติกเกอร์นะครับที่มาจากเครื่องยนต์เลยนะครับผมเบื้องสายไฟนะครับสำหรับรุ่นปีสิบสี่นี่ครับยังยังใหม่เลยนะพี่น้องเด้อนะครับผมบ่ต้องกังวลนะครับว่าซื้อไปแล้วที่อ่าที่ใส่ได้บ่ดุนนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมการันตีให้เลยนะครับว่าเพราะว่าพวกสายไฟระบบสายไฟของของตัวรถนี่ก็คือเดิมครับเดิมนะครับสายไฟมันยังบ่ทันกรอบบอกยังไงนะครับผมบ่ทันกรอบนะครับยังยังยังสดอยู่ว่าซั่นเถาะนะครับผม นะครับของเครื่องนะครับพี่น้องนะครับผมถ้าบ่มีประสบการณ์นะครับถามผู้รู้ก่อน นะครับบ่จำเป็นสิละอ่าบ่จำเป็นอย่าล้างของเครื่องนะครับหรือถ้ามีความจำเป็นที่ต้องต้องล้างของเครื่องนะครับผมก็หาถุงพลาสติกนะครับผมอีหยังก็ได้มาขอบกล่องเพราะว่าตัวนี้เป็นกล่อง อี ซี ยู นะครับผมถ้าน้ำเข้าไปแล้วนะครับการที่เฮ็ดให้ อ่าสตาร์ทรถบ่ติดหรือหรือกล่องพังนะครับผมนี่นะครับเป็น อ่าลูกอ่าสติ๊กอ่าคือหมายความว่าโลโก้หรืออ่าจุดเด่นของโตโยต้านะครับเพิ่นก็ยังอยู่อยู่ครบนะครับ นี่นะครับผมแล้วก็พวกนี้นะครับผม นะครับส่วนมากบางคันก็สิบ่ค่อยมีได้อพี่น้องนะแกะแล้วก็ลืมใส่นะครับหรือก็ชำรุดไปนะครับ อันนี้คือคานหน้านะครับตัวตัวของคานหน้านะครับผมก็คืออยู่ในสภาพเดิมเลยนะครับบ่มีสะเก็ด นะครับผมก็จะเบิ่งนะฮะจากตัวตัวนี้นะครับผมเป็นเกณฑ์สำคัญเลยนะครับผม นะครับพี่น้องนะนี่ นะครับแล้วก็เบิ่งตัวนะครับผมคานช่วงกลางนะครับผมก็ยังยังอยู่ครบนะครับเนาะนี่ นะครับคานแท้เลยนะครับผม เป็นคานแท้จากโรงงานนะครับ นี่ครับ สาม อา เนาะพี่น้องเนาะนะครับอาจจะบ่เห็นนิดนึงสำหรับคนสายตาสั้นเนาะครับเนาะ หรืออาจสายอ่าผู้สูงอายุนะครับอาจจะมองบ่ค่อยถนัดเนาะครับ นี่เป็นเป็นรถนะครับอ่าเอาติดปีสองพันสิบสี่ตรงกับปีห้าเจ็ดนะพี่น้องเด้อนะครับอันนี้คือ อ่าแผ่นกันความร้อนนะครับที่จากโรงงานนะครับยังอยู่ครบนะครับพี่น้อง นะครับบ่ว่าจะเป็นพวกนี้นะครับพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคนที่เรียนรถก็จะน่าน่าจะรู้ดีนะครับว่ารถมันเดิมบ่เดิมนะครับเนาะ นี่นะครับผม นี่สำหรับคันนี้ก็คือแบตเตอรี่นี่คือซื้อใส่ใหม่นะครับผมเพราะว่าแบตเตอรี่ลูกเก่ามันเสื่อมนะครับ ก็ใส่ไปแล้วนะครับนี่บ่ว่าจะเป็นข้างซ้ายข้างขวายังอยู่ครบนะครับเนาะนี่ พี่น้องท่านใดมองหารถใส่ฝาครอบเครื่องก็มีให้นะครับผมแต่ผมถอดออกนะครับถ้าท่านใดสนใจก็คือเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ให้นะครับผม เดิมนะครับซื้อว่าเดิมนะครับถ้าคนที่ดูรถเป็นนะครับบางการซื้อรถนะครับอย่าดูที่ความสวยงามเด้อพี่น้องเด้อให้เน้นความเดิมนะครับบอดี้นะครับไว้ก่อนเวลาเฮาขายนะครับมันจะเป็นผลอย่างยิ่งนะครับสำหรับการขายรถนะครับผม พี่น้อง อ่าเนี่ยครับผมนี่รอยอาร์คนะครับยังอยู่ครบนะครับพี่น้องนะ นี่นะครับผมเดิมๆเลยนะพี่น้องนะครับ นี่ครับผมเดิมๆเลยนะครับ สดซื้อสนใจมาเบิ่งได้นะพี่น้องเด้อนะครับอยู่บ้านแต่ตำบลธาตุหรือจะให้ผมรับส่งก็ได้ทั่วประเทศ นะครับผมส่งทั่วประเทศนะครับพี่น้อง คันนี้ผมเคยลงหลายคลิปนะครับบางคนก็บอกว่า อ่าราคาสูงไปหรือเปล่านะครับคือรถเนี่ยนะครับถามว่าราคาสูงถ้าในมุมมองของอีกคนนึงนะครับก็จะว่าสูงถ้าในมุมมองของคนที่เคยเล่นรถเขาจะว่าบ่สูงเพราะว่าอย่างครับมันได้ความเดิมของตัวรถไว้หลายนะครับผมได้ความเขาจะซื้อเน้นที่ความเดิมนะครับบางคนจะเน้นความสวยแต่ว่าบ่เน้นการใช้งานนะครับรถนี่ผมบอกว่าให้เน้นบอดี้เดิมแล้วก็เน้นการใช้งานมากกว่าเด้อครับเด้อพี่น้องนะครับผม นะครับบ่ได้สอนเด้อพี่น้องคือเป็นความรู้นะครับเป็นความรู้อันนี้คือโลโก้จากโรงงานนะครับผม นะเป็น หนึ่งจุดหก จี นะครับผมบ่แม่นที่เป็นไฟถ่ายเนี่ยก็คือแถมมาเลยได้พี่น้องเด้อไฟแถมมาอ่าไฟถ่ายแถจากโรงงานเลยขออนุญาตนะครับผมมันอาจจะ ซูมบ่ได้นิดนึงนะครับผม นี่นะครับอ่าขออนุญาตนะครับรอยรอยอาร์คนะครับจากเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับพี่น้องนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับพี่น้องนะครับ ขายแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะพี่น้องเด้อนะครับผม นี่นะครับผมมุมมุมนะครับมันอาจจะมีฝุ่นเนี่ยนิดนึงนะครับนี่รอยอาร์คนะครับอยู่เดิมๆครบหมดนะครับผม นี่ครับรอยเดี๋ยวเสร็จฝุ่นก่อนหนึ่งฝุ่นมันอ่าฝุ่นนะครับฝุ่นนะครับผมนะฮะโตโยต้านะครับยังอยู่ครบในพี่น้องเด้อนี่นะครับผม รถมันแรงนะครับรถมันแห้งนะครับแห้งอีหลีมื้อนี้นะครับยอมรับว่าแห้งครับ นะครับขออนุญาตบอกเป็นภาษาอีสานหน่อยเด้อเพราะว่าหลังจากบอกภาษาไทยมานานแล้วครับพี่น้องเด้อนะครับผม ประตูอ่าฝาถ่ายครับปิดลงเบาๆนะครับบ่บ่ต้องปิดแห้งนะครับรุ่นนี้นะครับผม ยอมรับว่าเดิมสุดๆนะครับ ผมเคยทำหลายคลิปแล้วสำหรับคันนี้นะครับเนาะก็ยังบ่ทันมีคนสนใจนะครับแต่ท่านใดที่มองหารถเดิมๆนะครับบอดี้สวยๆนะครับเน้นการใช้งาน นะครับบ่เน้นสวยหรูก็คือแนะนำคันนี้ไปเลยนะครับ ได้ไปบ่ผิดหวังดอกพี่น้องผมบอกเลยว่าได้ไปบ่ผิดหวังนะครับสำหรับท่านใดท่านที่สนใจนะครับเกี่ยวกับรถรุ่นนี้นะครับผม นะครับ มาดูรถก่อนได้นะครับที่บ้านแต่ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับเด้อครับเด้อนะครับผม บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผมกะนี่แหละประมาณนี้เลยพี่น้องเนี่ยอู้นะครับลม นะครับลมแห้งครับนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับใส่เสื้อหนาๆในเด้อครับเด้อพี่น้องอู้ฝนครับลม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตอ่านขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้สำนีสักก่อนนะครับคลิปหน้ามาพอกันใหม่นะครับเด้ออย่าลืมนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับเป็นเบอร์ไลน์ก็ใส่เบอร์นี้ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ